บทที่ หนึ่งพันสี่สิบสี่ ขนมหวานจินเมี่ยวหลิน ดวงตาของซูฉินสว่างขึ้นในเวลานี้และเธอกล่าวว่าใช่ข้าไม่ได้คาดหวังตราบใดที่เจ้าชนะการแข่งขันแม้แต่จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่สามารถบังคับเจ้าได้ องค์หญิงนกยุงยิ้มอย่างขมขื่นไม่ใช่ว่าเราไม่ได้คาดหวังแต่เราไม่เคยคิดว่าเสี่ยวเม่ยจะคว้าแชมป์ได้มาก่อนใครจะรู้ว่าความแข็งแกร่งของเสี่ยวเม่ยตอนนี้แข็งแกร่งมาก เดิมทีเราเสียขนนกสวรรค์ของเราไปให้เสี่ยวซานตอนนั้นยังมีข้อตำหนิอยู่บ้างแต่ตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว พลังของดาบยาวอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเสี่ยวเหมยนั้นทรงพลังเกินไปข้าคิดว่ามันเป็นไปได้จริงๆที่จะคว้าแชมป์อย่างน้อยก็ในบรรดาอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ปรากฏขึ้นมาจนถึงตอนนี้ยกเว้นวิญญาณธาตุแสงของซูอันอยู่ราชามังกรแห่งแสง ข้าคิดว่าไม่มีอะไรเทียบได้ เม่ยกงจือยิ้มเล็กน้อยแน่นอนว่าเธอจะไม่อธิบายว่าดาบเทพอาชูราเป็นอาวุธระดับเทพวิญญาณธาตุแสงที่อยู่หน้าดาบเทพอาชูราคืออะไร อย่างไรก็ตามแม่ทั้งสองพูดถูกตราบเท่าที่เธอสามารถชนะเป็นแชมป์แล้วทุกอย่างจะดีเองและคลี่คลายปัญหาได้หมดเธอไม่สามารถพึ่งพาเสี่ยวซานได้ตลอดเวลาโชคชะตาของเธอเองจะมั่นคงที่สุดเมื่อมันอยู่ในมือของเธอเอง เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ดวงตาที่สวยงามของเธอก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นแล้ว เมื่อเสี่ยวซานกลับมายังที่พักของเขาไม่นานตามที่เขาคาดไว้ ไม่นานก็มีคำเชิญจากทั่วทุกมุมโลกต้องการมาเยี่ยมเขาเสี่ยวซานบอกผู้อาวุโสโดยกล่าวว่าเขาเก็บตัวเพื่อฝึกฝนเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งต่อไป และการมาเยือนทั้งหมดจะไม่ถูกกล่าวถึงจนกว่าจะสิ้นสุดการต่อสู้เพื่อเป็นจักรพรรดิ ประโยชน์ของเสี่ยวซานในตระกูลต้นทองฟ้าผ่านความเป็นกลางไม่ได้มีไว้สำหรับกลุ่มต้นทองฟ้าเท่านั้นตระกูลต้นทองฟ้าที่กลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่เป็นกลางจะกลายเป็นขนมหวานอย่างแน่นอนแม้แต่เม่ยกงจือซึ่งเคยใจร้อนกับเขามาก่อนก็ยังคิดริเริ่มที่จะมาหาเขาไม่ต้องพูดถึงเมืองใหญ่อื่นๆหลังจากที่ตระกูลต้นทองฟ้าเป็นกลางพวกเขาจะส่งคนที่แข็งแกร่งไปยังเมืองใหญ่แต่คนที่ถูกส่งไปยังเมืองใหญ่ที่แตกต่างกันมากผู้อาวุโสสามคนในระดับราชาภูตผู้ยิ่งใหญ่และผู้อาวุโสหลายสิบคนในระดับราชาอสูรและที่ล้ำค่าที่สุดน่าจะเป็นเชื้อสายสายตรงของบรรพบุรุษต้นไม้จินเมี่ยวเซิน ตอนนี้สายตรงที่แท้จริงของบรรพบุรุษคือจินเมี่ยวหลินและจินเมี่ยวเซินพี่น้องสองคนในฐานะเจ้าเมืองเมืองแห่งต้นไม้และหัวหน้ากลุ่มจินเมี่ยวหลินสามารถอยู่ในศาลบรรพบุรุษได้เท่านั้น แล้วจินเมี่ยวเซินล่ะเธอคือมรดกโดยตรงด้วยถ้าเธอกลายเป็นราชาภูตผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตด้วยล่ะ ผลประโยชน์ก็จะยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย ในเวลานี้ความได้เปรียบของอำนาจของเสี่ยวซานในตระกูลถูกเปิดเผยผู้อาวุโสคนแรกบอกเขาว่าชายที่แข็งแกร่งจากกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่มาเยี่ยมเขาพยายามเจรจากับผู้อาวุโสเมื่อไม่สามารถไปเยี่ยมเสี่ยวซานได้ แต่พวกเขาทั้งหมดถูกปฏิเสธโดยผู้อาวุโสเหตุผลของการปฏิเสธนั้นง่ายมากการตัดสินใจขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งหมดอยู่ที่ผู้อาวุโสจินเมี่ยวหลิน เสี่ยวซานต้องการสร้างเอกลักษณ์อันน่ารับประทานของเขาให้เด่นชัดและด้วยวิธีนี้จะมีประโยชน์มากมายในการแข่งขันครั้งต่อไปแค่ถามว่าใครอยากทำร้ายตัวเองในเวลาเช่นนี้ พลังงานชีวิตของตระกูลต้นทองฟ้าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อทุกชั่วชาตินอกจากนี้ตระกูลต้นทองฟ้ายังร่ำรวยมาก ไม่เพียงแค่นั้นจินเมี่ยวหลินยังได้เพิ่มมังกรดุร้ายและเขาสามารถเทียบได้กับจักรพรรดิในตัวเอง เสี่ยวซานไม่ได้ทำอะไรเลยทุกอย่างถูกดำเนินการไปแล้วและมันก็ดีกว่าที่เขาคาดไว้แต่แรก การสูญเสียคุณสมบัติในการใช้มังกรดุร้ายในการประลองเพื่อแลกกับสถานะเป็นกลางของตระกูลต้นทองฟ้าสิ่งนี้คุ้มค่าอย่างแน่นอน ผ่านคืนที่เงียบ เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นเสี่ยวซานและผู้อาวุโสขึ้นรถและมุ่งหน้าไปยังสถานที่จัดการประลอง เมื่อเขาเข้าสู่เส้นทาง วี ไอ พี ของสถานที่ประลองในครั้งแรกเขาได้พบกับคนรู้จักหลายคนคนแรกคือคู่ต่อสู้ของเขาในวันนี้ราชามังกรแห่งแสงซูอันหยู เมื่อเห็นเสี่ยวซานซูอันหยูก็ทักทายเขาด้วยรอยยิ้มทันทีมือที่คุ้นเคยจับไหล่เสี่ยวซานและหัวเราะเบาๆวันนี้เราจะได้พบกันพี่จินวางใจสัญญาของข้ามีผลแน่นอนวันนี้เจ้าจะได้สิบคะแนนและเจ้าจะต้องมีคุณสมบัติอย่างแน่นอน มันเคยเรียกเสี่ยวซานว่าผู้อาวุโสจิน ถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณพี่ซูเสี่ยวซานกล่าวด้วยรอยยิ้ม ซูอันหยูกล่าวด้วยเสียงต่ำพี่จินแม้ว่าข้ารู้ว่ามันค่อนข้างเกินควรแต่ข้าได้ยินเกี่ยวกับมันเมื่อวานนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่ตระกูลต้นทองฟ้าของเจ้าจะถูกทำให้เป็นกลางโดยศาลบรรพบุรุษเช่นนี้ อย่างไรก็ตามเจ้ามีความสามารถจริงๆดังนั้นจึงสามารถแก้ปัญหาความปลอดภัยของกลุ่มต้นทองฟ้าได้อย่างแท้จริง ข้าจะไม่อ้อมค้อมเผ่ามังกรของเราและเผ่าต้นทองฟ้าของเจ้าเป็นพันธมิตรกันอยู่แล้ว ในเวลานั้นถ้าข้าสามารถดูแลเมืองคริสตัลได้ข้าจะเชิญพี่จินให้สนับสนุนข้าและเราจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เสี่ยวซานยิ้มและกล่าวว่าในตอนนั้นข้าจะไปที่เมืองคริสตัลเพื่อเป็นแขกอย่างแน่นอนและจะขอแสดงความยินดีกับพี่ซูที่ได้รับตำแหน่งเจ้าเมืองและผู้นำเผ่ามังกร เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดความยินดีบนใบหน้าของซูอันอยู่ก็เพิ่มขึ้นทันทีเสี่ยวซานกล่าวกับเขาว่าเขาจะไปที่เมืองคริสตัลด้วยตนเอง ความจริงใจนี้ก็เพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีกทันทีนั้นเขาตบไหล่เสี่ยวซานอย่างแรงและเดินเข้าไปก่อน ขณะที่เขาเดินไปหนิงเฉินเอินก็เข้ามาแล้วกระซิบว่าพี่จินยินดีด้วย ในที่สุดปัญหาใหญ่ที่สุดของตระกูลต้นทองฟ้าก็คลี่คลายแล้ว สถานะปัจจุบันของเจ้าห่างไกลออกไปและเราถือว่าได้เจอกันด้วยโชคชะตาเราถูกกำหนดมาให้พบกันเกือบตลอดเวลาในทุกวันนี้และเราควรเข้าใกล้กันมากขึ้นในอนาคต ดูเหมือนว่ามันจะลืมไปหมดแล้วว่ามันเคยเยาะเย้ยเสี่ยวซานมาก่อนอย่างไรรอยยิ้มบนใบหน้าของมันนั้นดูจริงใจ เสี่ยวซานมองด้วยรอยยิ้มและพูดว่าพี่หนิงตอนนี้เจ้าเป็นตัวแทนของตระกูลคชสารทองคำหรือเผ่าภูตวัชระใช่หรือไม่ เมื่อได้ยินคำถามของเขาใบหน้าของหนิงเฉินเอินเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่เขากลับเข้าสู่สภาวะปกติอย่างรวดเร็วโดยกล่าวว่าแน่นอนว่าข้าเป็นตัวแทนของตระกูลคชสารทองคำของเราและข้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเผ่าภูตวัชระเลยพี่จินรู้เรื่องนี้มานานแล้ว เสี่ยวซานกล่าวด้วยรอยยิ้มไม่สำคัญหรอกแม้ว่าเผ่าภูตวัชระทำความเสียหายให้กับกลุ่มของเรามาก่อนแต่จักรพรรดิสวรรค์วัชระได้ล่มสลายเนื่องจากกลุ่มต้นทองฟ้าของเรา แต่เราได้เลือกเป็นกลางเราจะปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างเท่าเทียมกันอย่างแน่นอน เราจะส่งคนไปช่วยพัฒนาตระกูลภูตวัชระท้ายที่สุดแล้วพวกเขาต้องการพลังงานชีวิตมากกว่าเผ่าพันธุ์อื่น ดังนั้นพี่หนิงไม่ต้องกังวล เมื่อได้ยินที่เขาพูดสายตาของหนิงเฉินเอินก็มองด้วยความประหลาดใจและเขาก็ยกนิ้วโป้งให้เสี่ยวซานทันทีและกล่าวว่าพี่จินตอบแทนความคับข้องใจด้วยคุณธรรมเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับข้าจริงๆเสี่ยวซานพูดด้วยรอยยิ้มข้ามิกล้าข้ามิกล้า เสี่ยวซานได้คิดไว้แล้วว่าใครจะไปเยี่ยมตระกูลภูตวัชระอันที่จริงเมืองวัชระตอนนี้ปลอดภัยที่สุดสำหรับตระกูลต้นทองฟ้า เหตุผลง่ายมากบรรพบุรุษต้นไม้มาที่เมืองวัชระโดยตรงและข้าจักรพรรดิสวรรค์วัชระให้ถามว่าใครเล่าจะกล้าทำร้ายตระกูลต้นทองฟ้าในเมืองวัชระนั่นไม่ใช่การติดพันความตายหรอกหรือ แม้แต่ราชสำนักก็ไม่กล้ายุ่งเกี่ยวกับบรรพบุรุษต้นไม้จักรพรรดิระดับสูงทุกคนรู้ว่าบรรพบุรุษต้นไม้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกและเป็นผู้รับผิดชอบชีวิต เดิมทีบรรพบุรุษต้นไม้นั้นเงียบไปนานและแนวคิดนี้ก็ถูกทำให้เจือจางลงแต่หลังจากที่บรรพบุรุษต้นไม้ฆ่าจักรพรรดิสวรรค์วัชระด้วยตัวเองทุกอย่างก็แตกต่างออกไป นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมจักรพรรดิถึงสุภาพเล็กน้อยเมื่อเผชิญหน้ากับเสี่ยวซานซึ่งเป็นจินเมี่ยวหลินตัวปลอม เหตุผลที่เขาไม่เห็นด้วยกับคำขอของเสี่ยวซานในการทำให้ตระกูลต้นทองฟ้าเป็นกลางในทันทีเพราะเขากังวลว่าสถานะของเผ่าต้นทองฟ้าจะแยกออกมามากเกินไป แต่ในการต่อสู้เพื่อเป็นจักรพรรดิความร่วมมือระหว่างเสี่ยวซานและมังกรดูร้ายก็ปรากฏขึ้นไม่มีทางจะหยุดมันได้อีกต่อไปและสิ่งนี้เองก็ต้องผ่านพ้นไปหยุดไม่ได้ก็ดันเรือไปตามกระแส ในขณะนี้ร่างที่สง่างามก็มาถึงเสี่ยวซานเช่นกันก่อนจะโค้งคำนับ